สวัสดีค่ะ พบกับเพจที่ดินพิษณุโลก by จี สอง นะคะ เราจะพาเข้าไปชมแปลงที่ดินสวยอีกแปลงหนึ่งค่ะ ซึ่งแปลงนี้นะคะ ทั้งน้ำไฟฟ้าพร้อมเลยค่ะ ด้านหน้าก็ติดคลองชลประทานด้วยนะคะ พิกัดก็ตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ดค่ะ บ้านท่ามะเกลือ ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ซึ่งเราจะเริ่มต้นกันที่ ตัวบางระกำนะคะ เมื่อขับรถเข้ามาค่ะ ก็จะถึงสี่แยกนิคมพัฒนานะคะ ให้ยูเทิร์นกลับค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เข้าซอยถนนหมายเลข หนึ่งสามศูนย์สาม ตรงต่อไปนะคะ ห้ากิโลเมตรค่ะ ก็จุดสังเกตนะคะ ซ้ายมือก็เป็นศรีสวัสดิ์นะคะ ให้เข้าซอยนี้เข้าไปเลยค่ะ วิ่งตรงนะคะ เข้าไปอยู่ที่ ห้า กิโลเมตร ฝั่งตรงกันข้ามก็คืออบต.หนองกุลานะคะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งสามศูนย์สาม
ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็มีตลาดแล้วก็มีเซเว่นค่ะ ขวามือเป็นปั๊มน้ำมันบางจาก จากที่เราขับรถกันเข้ามานะคะ ห้า กิโลเมตร ให้สังเกตปั๊มเล็กๆนะคะ ที่จะเห็นอยู่นะคะ หลังจากถัดปั๊มเราจะเจอแยกค่ะ เลี้ยวซ้าย ซึ่งข้างหน้าเราก็จะเป็นโรงเรียน จากจุดเมื่อกี้นะคะ สามร้อย เมตรค่ะ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ให้สังเกตเลยว่าจะมีโรงเรียนอยู่ซ้ายมือ ก่อนโรงเรียนจะมีซอยค่ะ ข้าง ข้างโรงเรียนเลย ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะคะในซอยนี้
เลี้ยวซ้าย
อ่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าพร้อมกันเลยค่ะ พอเลี้ยวเข้ามาเราก็จะเจอโรงเรียนเลยค่ะ
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
นิคมบางระกำหกนะคะ
เลี้ยวขวา
ขับรถตรงเข้าไปอีก หนึ่งจุดสองกิโลเมตรนะคะ
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
แล้วเราก็จะผ่านวัดนะคะ วัดนี้มีชื่อว่าวัดท่ามะเกลือค่ะ แล้วก็ตรงต่อไปนะคะ อีกแค่ เก้าร้อย เมตร เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาข้ามสะพานข้ามคลองชลประทาน พอขับเลยวัดมานะคะ ก็จะ พบกับสะพานข้ามนะคะ ซึ่งจะเป็นสะพานข้ามคลองชลประทานค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เป็นหมู่หมู่เจ็ดค่ะ บ้านท่ามะเกลือ ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็ฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ก็จะมีบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ อยู่หลายหลังเลยค่ะ ซึ่งแบบบ้านหลังนี้สวยมาก เนี่ยค่ะ ข้ามสะพานไปค่ะ เป็นสะพานข้ามคลองชลประทานนะคะ ที่ของเราก็อยู่ด้านหน้าเลยค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้เลย
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ขนาดหน้ากว้างของแปลงนะคะ แปลงนี้จะหน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบแปด เมตรค่ะ ลึกเข้าไปถึงด้านในนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ เมตร เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกัน สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ขับรถเข้ามาได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ คนละฝั่งกันก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ข้ามสะพานมา บริเวณนี้นะคะจะเป็นคลองส่งน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ น้ำไม่ท่วมนะคะ แล้วก็นี่ตอนนี้ค่ะ เป็นฤดูฝนนะคะ อันนี้คือน้ำในคลองนะคะ แล้วก็ที่ของเรานะคะก็คืออยู่นี่เลย ก็ทางด้านขวานะคะ ก็มีเพื่อนบ้าน ซ้ายก็เพื่อนบ้านนะคะ ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ เอ่อ ของที่ดินแปลงนี้ค่ะ ถมไว้แล้วนะคะ เท่ากับระดับถนนก็ประมาณ ห้า ไร่นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นพื้นนาค่ะ เหมาะกับการที่จะทำนา ส่วนด้านหน้านะคะ ปลูกบ้านได้ เอ่อ ก่อนหน้านี้นะคะ ด้านหน้า ห้า ไร่ก็จะเอาไว้ปลูกอ้อยค่ะ ก็สามารถจะปลูกอ้อยนะคะ หรือว่าจะปลูกไม้ผลก็ได้ค่ะ ขนาดของพื้นที่ด้านหน้าก็อยู่ที่ สี่สิบแปด เมตรนะคะ ด้านหลังยาวเข้าไปอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ เมตรค่ะ เอกสารก็เป็นโฉนดนสสี่คุดแดงนะคะ ขายเพียงแค่ไร่ละ เก้าหมื่น บาทเท่า เอ้ย แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ให้ราคาผิดอีกแล้วนะคะ ขายแค่ไร่ละ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เนื้อที่ตามโฉนดก็ สิบสี่ ไร่สองงานกับ หกสิบแปด ตารางวานะคะ สำหรับแปลงนี้รางวัดสอบเขตไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า เนี่ยนะคะ อันนี้คือข้างหน้าต้องบอกเลยว่ารกมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ถนนนะคะ ตั้งแต่หน้าแปลงจนเข้ามาถึงด้านในนะ ประมาณบริเวณนี้ก็จะเป็นส่วนของที่แปลงของเรานะคะ พอถัดเข้าไปด้านในก็จะเป็นที่ของฝั่งด้านซ้ายนะคะ ไม่ได้เป็นถนนในที่เรา แต่ว่าเขาก็ยังใช้เข้าออกอยู่นะคะ ซึ่งเป็นเนื้อเดียวกับในแปลงของเราอยู่ตอนนี้ ก็อันนี้เป็นสภาพในแปลงนะคะ ก็เนี่ยยังมีต้นอ้อยนะคะ ขึ้นอยู่ในพื้นที่อยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้ก็ไม่ได้ให้เช่าค่ะ สภาพก็เลยจะออกมาลกๆสักนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราเดินกันเข้ามาในแปลงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะถนนของที่ข้างเคียงอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะมีการใช้ทางอยู่บ้างนะคะ ก็ลักษณะด้านหลังของแปลงจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นพื้นที่นะคะ เสมอเดียวกับพื้นที่ข้างเคียงเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้มีการทำกินก็จะรกโดยประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดในเรื่องของการจะมาใช้พื้นที่ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ เอารถไถนะคะ ถะหน้าดะหน้าดินได้เลยค่ะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนี่นะคะ ในพื้นที่ก็จะค่อนข้างเงียบสงบ ซึ่งข้อดีของที่ดินแปลงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ที่ขนาดก็ใหญ่พอสมควรเลยนะคะ สำหรับเนื้อที่ สิบสี่ ไร่เศษ แล้วก็แถมราคานะคะ ขายเพียงแค่ไร่ละ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ก็ทั้งแปลงก็เป็นเอกสารโฉนดนสสี่คุดแดง แล้วนะที่สำคัญนะคะ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านถนน ก็ใกล้กับถนนคอนกรีตวิ่งกลับเข้าเมืองก็ง่ายด้วยสำหรับใครที่อยากจะทำสวนเกษตรนะคะ ปลูกบ้านด้านหน้าทำสวนเนื้อที่แบบที่สูงเลยเนี่ยเท่ากับระดับถนนก็อยู่ที่ห้าไร่แล้วนะคะ ส่วนที่เหลือก็สามารถทำนาแล้วก็ทำการเกษตรได้ด้วยสำหรับแปลงนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจเลยนะคะ แล้วอยู่ราคาถือว่าถูกมากด้วยค่ะ รับรองในเรื่องของราคาเลยนะคะเนี่ยสามารถให้เช่าก็ได้ค่ะ โซนนี้สามารถทำนาได้ทำไร่ได้ด้วยนะคะ ก็สำหรับแปลงนี้ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อฝ่ายขายได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ หนึ่ง หก เก้า แปด แล้วก็เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ หนึ่ง หก สอง สอง สี่ นะคะ แปลงนี้รับรองได้ค่ะ ถูกใจแน่นอน แต่ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้รกมากต้องบอกเลยค่ะ ข้อด้อยมีอยู่เรื่องเดียวคือรกนะคะ ข้อดีของเขาคือ หนึ่ง ราคา สอง ทำเล แล้วก็ไฟฟ้าประปานะคะ ซึ่งอยู่ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองด้วยนะคะสำหรับแปลงนี้เลยนะคะอ่ะโอเคค่ะ ขอจบแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ